ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้ก็มา ตกปลาบ่อครับผม ก็เป็นบ่อเบญจพรรณครับ ปลาหลากหลายชนิดครับผม ก็จะมีปลาช่อนปลากระพงด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะ เอาชุดอ่า อุปกรณ์เล็กมานะครับผม ก็มาเล่น นี่ก็จะมาท้ายบ่อนะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น หัวจิกขนาด สามจุดห้า กรัมนะครับผม ลองท้ายบ่อดูฮะ ไม่รู้ว่าน้ำลึกหรือเปล่านะบ่อ ดูจากทรงหน้าน้ำน่าจะลึกอยู่นะ น้ำน่าจะลึกอยู่โอ้ยสะดุดสะดุดปลา สะดุดโอ้ โดนครับไม่รู้ปลาเลยนะโอ้ปลาช่อนนะ มันเอกอัดไว้นะ กัดอยู่หน้าตะลิ่งเลย โอ้ปลาช่อนนะไซส์ดีด้วย กัดปลายางนะปลายางหัวจิก สามจุดห้า กรัม โอ้ไซส์ ช่อนไซส์ดีด้วย กัดใกล้ๆเลยนะ โอ้โห เรื่อง ปลาช่อนนะ นี่นะ เหยื่อเล็กลงนะ เนี่ยลองดูนะตึงมือตึงมือนะ ลอง ลองดูก่อน โอ้มันมีจระเม็ดด้วยนะโอ้โดนนะ ไม่รู้ปลาอะไรนะ ใช่ปลาหรือเปล่า ทำไมไม่ดิ้น ทำไมไม่ดิ้น น่าจะไม่ใช่ปลากิ่งไม้หรือเปล่า โอ้โอ้ปลาฮะโอ้กัดเบามากเลยปลาปลาบู่ฮะ <laughs> โอ้ไม่ใช่ปลาบู่ ช่อนพิการอุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่สู้ อี ท่านผู้ชม โอ้น่าสงสารมากเลย เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูนะ โอ้โทษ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  ช่อนพิการนะ โอ้มันโดนอะไรมาวะ โอ้แปลกประหลาดมากเลย ดูดิท่านผู้ชม ดูปากเขาดิ ให้เขากัดเหยื่อได้ไงวะ ปากบนสั้นกว่าปากล่างนะดูลำตัวฮะ ผอมเป็นเกลียวเลย อะไรวะเนี่ย ก็ว่าอยู่ติดอะไรมันเกี่ยวถุง โดนอีกแล้วนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ กัดนิ่มๆเลยนะ กัด กัดเบามาก อุ้ยใหญ่ฮะ ใหญ่ฮะ โดนสัตว์ประหลาดแล้วท่านผู้ชม เกี่ยวฮะ มันรู้ตัวแล้วแหละ มันรู้ตัวแล้ว ไม่รู้ปลาอะไร เกี่ยวฮะ ไปเกี่ยวลำตัวมันนะ โอ้โห อย่างเงี้ย โอ้โห คัน สามขีดแปดนะ มันรู้ตัวแล้วล่ะ ตอนแรกก็ว่ายมาอยู่นะ โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว สวายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ย สวยแล้ว อุ้ย เกี่ยวหลังปลานิลนะ เกี่ยวหลังปลานิลนะ เกี่ยวหลังปลานิล โอ้ พอดีอยากได้ปลานิลพอดีเลย คือกฎของที่นี่เอาปลานิลออกได้โลหนึ่งนะ ตัวนี้น่าจะโลหนึ่งพอดีเลย อย่าหลุดนะ คือปลาช่อนเอาออกได้นะ แต่ว่าเสียเงินนะ โอ้ย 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 อยากได้ปลานิลพอดี สามขีดแปด ยู แอล นะ เปิดเบรกอ่อนๆนะ โอ้โห ไม่ยอมนะ โอ้ ติดคีบนิดเดียวนะ ติดคีบนิดเดียวนะ สะบัดอีกทีก็หลุดแล้ว ขอร้องอย่าไป เอาให้ได้ตัวก่อนนะ ขอได้ตัวก่อนนะคุณผู้ชม ให้ได้ตัวก่อนนะ อูปลานิลไซโลเลย พอดีเลย ได้ปลานิลกลับบ้าน โดนแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ปลาอะไร ไซส์ใหญ่เหมือนกัน ดึงเบรกออกนะ คาดว่าจะเป็นปลาช่อนนะ โอ้ปลาช่อนใหญ่ฮะ โอ้โห โอ้โห ช่อนใหญ่ฮะ ช่อนใหญ่ ดึงเบรกออกเลย โอ้โห โดดแล้ว เอาเรื่องอยู่ โอ้ ช่อนนะ เกือบไซส์ครึ่งโลได้นะ อมเหยี่ยวมิดเลยนะ ไอตอนแรกก็คิดว่ากระพงนะ คิดว่ากระพงพวกปลาจระเม็ดนะ ไม่ใช่นะ ปลาช่อน ไซส์ดีเลย ต้มยำเนาะอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้นะต้องซื้อออกนะ เอามาตกเอา ตกเอาสนุกเฉย เอาถ่ายรูปนะ อ้วนตู้เลย วิส เยี่ย ไซส์ดีเลย อ่า นี่เราก็เปลี่ยนแนวมา เล่นเท็กซัสนะครับผม เท็กซัสลิก เหยื่อที่ใช้ก็เป็น แมลงฮะ ตะกั่ว สามกรัมนะ กัดแล้วนะ กัดแล้วนะ สายวิ่งเลย วัดสวนเลยแล้วกัน โดดแล้วครับ โดดแล้ว โอ้โห อยู่ในไม้ ออกมา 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 ใหญ่เนี่ย สายรูเลยฮะ ตื้อเลย ไม่มาเลย เถียง เถียง โอ้ สามขีดแปดฮะ โอ้ ใหญ่มากฮะ ช่อนปะเนี่ย ใหญ่ยังวะ โอ้โห โอ้โห ตึงข้อมือเลยอะ โอ้ ช่อนนะ ติดไม้มาด้วย โอ้ ขาดนะ ขาดนะ อย่านะ โอ้ ติดไม้มาด้วยฮะ แล้วก็ อื้อหือ ก็ว่าอยู่ทำไม อืม สีกับไม้ขาดแน่เลย อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้น อย่า อื้อหือ โอเค หลุดแล้ว กลืนฮะ เหยื่อ โอเค ยกขึ้นมาเลย เนี่ย กัดอีกแล้วนะ วิ่งฮะ ยังวิ่งอยู่นะ ผมยังอยู่อะ ขย้อนละ อยู่แล้ว กับเท็กซัสปลายาง โอ้โห แรงดีฮะ อื้อหือ แรงดีฮะ แรงดี ยอส โอ้ ครึ่งกิโลได้นะตรงนี้ ครึ่งกิโลได้ โอ้ ทะลุกะโหลกเลย เนี่ย รอก Alpha ซี ที เอส วี นะครับ กับ คัน ไบสัน เอส ทู นะครับ สามขีดแปดนะ เอาอยู่ฮะ กับเท็กซัสปลายางนะ ขอปลดแล้วปล่อยเนาะ ตึงมือเลยตอนนี้ ทะลุเพดานนะ ไป มาแล้ว